เจอข้างหลังครับกลับลงมาทำการแข่งขันกันต่อแต่ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับเขี่ยเริ่มเกมครับ ให้ออกมาทางขวาเพื่อนบอยจังหวะนี้โบ๊ทจับบอลไม่ดีครับ โบ๊ท จ่ายไม่ผ่านครับตรงกลางเอ้ายังเก็บได้ครับ จังหวะนี้เอ้าแล้วล็อกมาโอ้โหดูเล่นลูกนี้เสี่ยงครับเอ้าบาสไปได้ครับทางซ้ายสุดล็อกกลับมา โดนลุมอยู่ดูว่าบังลูกนี้สองคนโอ้โหเรียบร้อยครับ แล้วจังหวะสุดท้ายบอยเอ้าเตะไปติดพวกเดียวกันเอง เตะซ้ำอีกทีหนึ่งก็ยังสกัดทิ้งออกมาได้ครับ Big Battle อ้าวแล้วจังหวะนี้เตะไม่ดีครับเก็บได้ทางซ้ายครับต้อมสองคนครับโอ้ Big Battle ยังไงครับจังหวะนี้ ไม่มีใครขึ้นมาเลยครับ ก๊อฟ ฝ่ามาทางขวาทศ ไปทางแคบแล้วลูกโหยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูครับเพื่อนบอยเตี้ยทิ้งบอลยาวขึ้นหน้ามา อากาศแล้วบอลไม่ออกด้วยแล้วจังหวะสุดท้ายเกี่ยวบอลลงบาสแล้วตวัดกลับมาไม่ได้ครับแล้วเข้าทองผู้รักษาประตูครับ เล่นเร็วเลยครับ ต้อง กระโดดไม่รู้เรื่องอีกครับโอ้โห จากกลับมาได้นัดฝากลับมาทางโอ้โหแล้วควายลูกนี้ดูครับเล่นกันสวยครับเพื่อนบอยจังหวะนี้ครับนัดตรงกลางขึ้นมาทางซ้ายครับ โอ้แล้วจ่ายมาปล่อยบอลไหลสุดเส้นหักกลับมาตรงกลางเสาสองยังมีครับ โบ๊ทไปเก็บได้จะล็อกหลบปั๊มบอลกันอยู่ยิงไกลก็ไม่ตรงก่อนแต่ว่าบอลสุดท้ายไปฉลับผู้เล่นของ Big Battle ออกหลังครับ ยังได้เป็นเตะมุมทางด้านซ้ายครับเพื่อนบอยเล่นสั้นเลยครับจังหวะนี้ดูครับขึงเลยครับ นัดยัดกลับมาโอ้โหตรงกลางเข้าไม่ถึงครับบาส แล้วจังหวะนี้กรรมการให้เล่นต่อครับโอ้บังแล้วเตะทิ้งเลยครับว่าจังหวะจะแหย่ขาไปสกัดครับ จังหวะนี้ก็โดนไม่ดีครับเบลออกหลังไปเองครับ ได้เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาของ เพื่อนบอยครับ ทิ้งบอลยาวอีกครั้งหนึ่งโค้ชโมง ยังได้เป็นลูกทุ่มครับเพื่อนบอยบาส โดนลุมสองให้ตรงกลางไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับแล้วจังหวะนี้ต้อมอยู่ที่บอลครับ จ่ายทะลุช่องไม่ใช่ครับบอยของบอลหลบ จ่ายมาทางซ้ายครับบาส ย้อนกลับมาตรงกลางโบ๊ทโอ้โหแล้วจ่าย 1-2 กลับมายิงลูกนี้โอ้โหไม่ใช่แหละผู้เล่นของ Big Battle ออกหลังครับ โอ้เกือบจะได้เหมือนกันก็ต้องออกสักครู่ ยังคงได้เป็นแค่ลูกเตะมุมครับเพื่อนบอยเล่นสั้นเลยครับ โอ้โหหักกลับมาลูกนี้เพื่อนไม่ทันแล้วครับ ตั้งเตะแล้วชิดขึ้นหน้ามาโอ้สวยครับเบลไม่จับบอลลงลูกนี้ไม่ดีครับ ให้มาทางขวา ชิปลูกนี้ไม่ทันแล้วครับนัด เอ้าแล้วมดโอ้โหจับบอลลูกนี้ไม่ดีโดนสวนกลับมาเพื่อนบอยโบสฝ่าออกมาทางซ้ายครับ แล้วกรรมการให้ฟาวไปเข้าจากด้านหลังครับเล่นเร็วเลยครับตอนนี้บิ๊กแบทเทิล บอยมงได้แต่ทิ้งออกข้างไปก่อนครับ ลูกทุ่มไปเอาบอลมาเล่นเร็วเลยครับบิ๊กแบทเทิลพักอกมามด พายบอลออกมาซ้ายเติมขึ้นมาก๊อฟ มองเข้าไปในกรอบเขตโทษจ่ายไม่ผ่านเลยครับจังหวะนี้ยังได้ลูกทุ่มครับบิ๊กแบทเทิลทางด้านซ้ายครับ โอ้เกี่ยวบอลลงตรงกลางได้ครับมดย้อนกลับมาทด โอ้ดูเกมของบิ๊กแบทเทิลนี่เกมลุกไม่ค่อยประติดประต่อเท่าไหร่ครับ เอาดักได้ตรงกลางมดมองขึ้นหน้าไม่มีใครโยกหลบมาเองจังหวะนี้ฝ่ามาทางขวาต้อม แล้วจะแตะออกขวาไม่ผ่านก็ไม่รู้ทันครับเพื่อนบอยดักได้แล้วจะสวนกลับขึ้นมาทางซ้ายให้มาที่ว่างซ้ายสุดบาสเติมขึ้นมาสุดเส้นหักกลับมาตรงกลางไม่มีใครครับ ไปแย่งออกได้บอยดูครับแล้วจะโต้กลับจังหวะนี้ ฝ่าออกมาทางซ้ายยังเก็บได้ครับมด แต่งเข้าขวาแล้วเปิดมาเสาสองต้องจับแล้ว จังหวะนี้ให้มาทด โอ้โหยิงลูกนี้ไม่ดีครับ ไอ้จังหวะคืนมาให้แต่บอลมันไปเข้าเหลี่ยมเท้าซ้ายครับทดถนัดขวายิงไม่ตรงครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมา ดักกลับมาได้ครับ ท็อป โอ้แล้วผิวหลบไปหนึ่งให้มาตรงกลางต้อมแล้วบอลเลขยิงตามน้ำลูกนี้ ยังไม่ฉลับบล็อกออกหลังครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนหรือเปล่าครับ ปูปัดทิ้งออกมาได้ครับตรงกลาง โบ๊ทเก็บได้แล้วให้มาจังหวะนี้บาสจะสวนกลับเอาครับเพื่อนบอยขึ้นมาทางซ้ายครับ ตัดเข้าในแล้วจะไปทางแคบไม่มีใครครับทางขวาต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่บอย ตัดกลับมาได้เอาแล้ว2-2แล้วจังหวะนี้ทด ให้แล้วหลุดเลยครับบอย1-1กับผู้สามตูยิงชิปแล้วจังหวะท้ายโอ้โหนี่ครับกรรมการไม่ให้ครับ โอ้โหเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ย โอ้พยายามฟ้องผู้ตัดสินว่าเนี่ยเมื่อสักครู่บอลไปโดนแขนของกองหลังของเพื่อนบอยก็ไม่ได้ครับเมื่อสักครู่
นี่อะไรพี่หมักเซยเหรอ อะไรวะเนี่ย หมักเซยไม่เขียนอย่างงี้เหรอ มาเลยวะเนี่ยเฮีย รู้วะเนี่ย
ขึ้นมาทางขวาพด เปิดหักข้อมาเสาสองโอ้โหยังโหม่งทิ้งได้ครับนัด ติดบล็อกออกข้างครับยังได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งครับ เบล ม้วนหลบแล้วยิงชันแลบลูกนี้ออกหลังได้เตะมุมอีกครั้งครับ เล่นสั้นครับ Big Battle บอยหักข้อกลับมาก็ยังเตะทิ้งออกมาได้ครับแถวสอง Big Battle เอาหม่งลูกเกือบจะไม่ดีครับแล้วยังไปเก็บได้กระโดดไม่ผ่าน กรรมการเฉยไม่จังหวะทั้งคู่ เบสให้มาตรงกลาง เอาแล้วก็แค่จังหวะนี้ดูครับ นัดขึ้นมาทางขวาแล้วให้มาสุดเส้นขวาสุดหากกลับมาเสาสองโอ้โหยิงง่ายๆเลยครับโบ๊ทจังหวะนี้ตั้งขาแปะตรงกรอบเท่านั้นครับ ยิงไกลลูกนี้โอ้โหตรงกรอบด้วยครับแล้วเก็บได้ตรงแถวสองตั้งป้อมยิงฉลับอีกก็ยังไม่ตรงตัวอีก บอย จังหวะนี้ดูครับยังให้กลับมา ออกมาทางซ้ายครับเบสเล่นกันสั้นๆครับ เปิดทิ้งยาวขึ้นหน้ามาลูกนี้โอ้เก็บบอลไม่ดีครับจะโดนสวนกลับครับ Big Battle ตรงกลางต้อมเอาแล้วติดเครื่องมาจังหวะนี้ ยิงแล้วโอ้โหปัดทิ้งออกมาได้ครับเตี้ยเตะสกัดบอลยังไม่ไปไหนครับ บอลตกแล้วก็จังหวะสุดท้ายเบลโมงหมุนกลับมา บอยกระโดดต่อแม่จูดบอลลงสวยครับเล่นกันสั้นๆครับออกมาทางขวา โอ้จับบอลให้ดีครับลูกนี้ มดโมง ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเอ้าโอ้โหให้เกือบจะไม่ดีจังหวะนี้ มด คายบอลออกมาทางซ้ายครับเบลตับรออยู่แล้วหลบมาได้คนหนึ่งแต่ว่าจ่ายไปติดบล็อกออกข้างครับ ให้มาบอยโยกหลบเข้าใน ปาออกมามดโอ้โหลองส่องไกลลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นหน้ามามดมงเอาได้ครับแถวสองยังเป็น Big Battle ครับเก็บได้คายมาทางขวาทศ ตัดเข้าในแล้วจ่ายไม่ผ่านครับโอ้โหดูว่าวันนี้เอ้าแล้วเกือบจะแย่งได้เหมือนกันครับ เตี้ยให้ออกทางซ้ายครับเบส จังหวะนี้ดูว่าบังอยู่แล้ว โอ้เปิดดีด้วยครับออกมาทางขวาครับจังหวะนี้เพื่อนบอย 3-4 คนครับโอ้ตัดสินใจยิงเสาแรกเลยครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นหน้ามาก็อ้าวแล้วเตี้ยจับบอลไม่ดีตอนนี้ต้องให้มาตรงกลางทดจับแล้วออกขวายิงโอ้โหติดบล็อกจังหวะสดสุดท้ายครับ โอ้แล้วจับบอลลอดขาจังหวะนี้ทศยังไปแย่งออกมาได้โอ้โหตักยิงก็ไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหแล้วคู่นี้ทศนี่ล่อเป้าเลยครับโอกาสจะได้ประตูที่2ครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ เตี้ยทิ้งบอลยาวขึ้นหน้ามาก็ไม่มีใครเลยครับในกรอบเขตโทษ ขึ้นมาทางซ้ายครับเบล บอย จังหวะนี้บัง แล้วยังออกบอลไม่ได้ครับจังหวะสุดท้ายเตะทิ้งออกข้างไปเลยครับ นี่ครับ ต้องการเปลี่ยนตัวจังหวะนี้ยอมเตะทิ้งออกข้างไปเลยครับ ให้มาต้อมจังหวะนี้ หลบเข้าในแล้วยังไม่มีใครเนี่ยครับยังออกบอลไม่ได้ครับให้ออกมาขวาทศ ตรงกลางอุ้ยแล้วจังหวะนี้ มาว่ามาจากด้านหลังแล้วไปสะกิดขาจังหวะต้อมครับจะเล่นบอลพอดี <laughs> โดนสะกิดจังหวะนี้ไปไม่ถูกเลยครับต้อม โอ้มาเสียฟรีคิกระยะหวังผลเลยครับหน้ากรอบเขตโทษกลางประตูเยอะมาทางด้านขวา ฟรีคิกจังหวะนี้ได้ลูกศูนย์ให้มาบอยยิง โอ้โหเรียบร้อยครับ จังหวะนี้นี่เสียบเสาเข้าไปเลยครับ โอ้เล่นลูกสูตรจังหวะทำได้ดีครับ Big Battle แล้วก็ ไล่มาจนได้ครับเป็น2-4ครับ ถ้าได้อีกประตูหนึ่งเนี่ยโอกาสจะกลับสู่เกมก็มีครับ โอ้เดี๋ยวดูว่าเวลายังพอมีครับในครึ่งเวลาหลัง ขึ้นมาทางซ้ายครับต้อมจังหวะนี้ตัดเข้าในแล้วยิงโอ้โหไปติดพวกเดียวกันเองอีกครับ โอ้จังหวะเมื่อสักครู่ถ้าไม่ติดมีโอกาสเลยครับ ให้มาแล้วติดบล็อกจะสวนกลับขึ้นมาจังหวะนี้โล่งๆหลายคนเลยครับบอยให้มาติดบล็อกโอ้โหต้องชมครับเตี้ยไม่ผู้สองตัวออกมาปิดมันได้ดีครับ โอ้โหดูครับยังไม่เสียประตูที่3ครับเพื่อนบอย ฟรีคิกจังหวะนี้โอ้โหเอาแล้วเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหจังหวะนี้ยิงฟรีคิกสุดสวยเลยครับบอยเสาแรกครับโอ้โหเสาตัวปัดไม่ดีนะยืนคุมเสาลูกนี้ เนี่ยคุมไม่มิดครับเมื่อเสาแรกครับยิงยัดดื้อเลยครับบอย โอ้ยังไงตอนนี้ครับ 4-3 ประตูต่อ 4ครับ Big Battle แล้วเวลาเหลือ6 นาทีเศษครับ โอ้ถ้าเกิดได้อีกประตูหนึ่งนี่กลับสู่เกมทันทีเลยเล่นไปเล่นมาดูครับ1-4 ตอนนี้เหลือ3-4ครับโอ้โหโมเมนตัมเริ่มจะเทมาทาง Big Battle แล้ว บอยดูครับพอบอยทำเกมกับต้อมได้ในโอกาสที่จะ โอ้จ่ายมาลูกนี้ยังเก็บได้เบสเบิ้ลขวาไม่ดีครับ โอ้ดูว่าตอนนี้กองหน้าของเพื่อนบอยแทบไม่ได้จับบอลเลยครับ หายไปจากเกมเลยครับ ไปนู่นครับ พอวงกันที่เกมรับครับแล้วบอยจังหวะนี้ตัดกลับมาต้อมเอ้าแย่งมาเสียบอลบาสลุยมา2 คน 3 คนไปทางขวายิงยัด โอ้โหลูกนี้ไม่ตรงกรอบนิดเดียวครับ โอ้ถ้าเข้านี่ลูกนี้เป็นลูกที่สวยงามลูกครับแม่หลบมา 3-4 คนแล้วตรงกลาง ได้เป็นตั้งเตะจากปากประตูครับจังหวะนี้ Big Battle มดทิ้งยาวขึ้นมา เปิดลึกมาเอาเก็บได้ด้วยครับเพื่อนบอยบาสจ่ายไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับเอาแล้วขึ้นมาเป็นแผงเลยครับ4-2ครับจังหวะนี้ให้ออกมาทางขวาทศแล้วตอกส้นมาลูกนี้ ต้องโอ้โหเป็นตั๊กครับจังหวะนี้ยิงไม่ติดกองหลังครับบอยครับโอ้โหเตะทิ้งออกไปเลยครับ โอ้โหเตี้ยนี่ออกมาปิดมุมเมื่อสักครู่นี่ครับดีครับมีกองหลังไว้ช่วยซ้อนตรงเส้นพอดีครับ เบส โมง ยิงยัดลูกนี้ก็ฉลับออกหลังด้วย เอ้าแล้วเตี้ยไปเตะ ระวังครับ เตี้ยไปเตะบอลทิ้งนี่ต้องระวังครับ เตะมุมจังหวะนี้ Big Battle ยัดมาต่อกลับโอ้โหแล้วเสาแรกลูกนี้ครับ ยังเป็นเที่ยครับแม่ปัดทิ้งเอาไว้ได้เอ้าแล้วจังหวะนี้กรรมการให้เป็นลูกตั้งเตะครับขึ้นมาซ้ายโบส สุดเส้นโอ้โหยิงยัดเสาแรกเลยครับโอ้โหเมื่อสักครู่นี้ แม่กรรมการให้เป็นตั้งเตะครับเมื่อสักครู่ว่าดูเล่นเร็วมาเกือบได้ครับ ตรงกลางจังหวะนี้บอยคิดมาซ้ายสุดโอ้แล้วตักโอ้โหนี่เรียบร้อยเลยครับโอ้โหลูกนี้สุดสวยเลยครับต้องบอกอย่างนั้นผู้สาประตูออกมาไม่เจอบอลครับแม่ตัก ตั้งหัวแล้วมงเสยลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ
การเบรกเกมก่อน ไม่ใช่เขาเล่นเร็วไง เข้าใจเพราะ
โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่ต้องชมครับทั้งคนเปิดและคนมงเลยครับตักนี่มงสวยจริงครับ แล้วจังหวะนี้ดูว่าตีเสมอจนได้ครับ4-4โอ้โหพลิกเกมพลิกไปพลิกมาแล้วถ้าเกิดเป็น Big Battle ได้ประตูที่5นี่ โอ้เกมไม่รู้จะออกหน้าไหนเลยครับดูครับตอนนี้เพื่อนบอยเกมนี้ช็อตไปแล้วครับ ขึ้นมาทางขวาทศ แล้วจังหวะท้ายดูครับยังปั๊มบอลกันอยู่ จังหวะสุดท้ายยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านขวา เบสให้ออกมาจังหวะนี้แล้วผิวหลบสวยครับขึ้นมาทางซ้ายสุดให้มาที่ว่าทางซ้ายแล้วจังหวะนี้ผู้สาประตูออกมาอ้าวจังหวะท้าย ยังไม่ออกครับแล้วกรรมการว่ายังไงครับ โอ้เป็นตั้งเตะครับดูครับเล่นเร็วเลยครับแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับด้านข้างสนาม จะถอดเอาเบสออกครับส่งนัดลงมาครับ โอ้โหดูว่าตอนนี้ต้องมีการแก้เกมแล้วครับเพื่อนบอย สกอร์เนี่ยเสมอกันอยู่4-4ครับแต่ว่าลูกเกมนี้เป็นรองแล้วครับ นัดเอาครับจังหวะนี้ขึ้นมาซ้าย2คนครับบาส จ่ายไม่ผ่านจังหวะ2ยังเก็บได้ตรงกลางโพสให้มานัดขวาสุดจ่ายยอมมาเอ้าแล้วจังหวะนี้สกัดไม่ดียิงไกลโอ้โหยังไปติดบล็อก ให้มาแล้วจะสวนกลับไม่ได้ครับ โอ้โหดูว่าตอนนี้เกมนี้เปิดหน้าแรกแล้วครับ โอ้ต้องวัดกันที่ความคมครับถ้าใครคมกว่ากันนี้ได้เปรียบเลยครับช่วงท้ายๆครับ ให้ออกมาทางซ้ายตอนนี้ บวก เอาแล้วตักจังหวะสุดท้ายบอลน่าจะออกข้างไปแล้วครับ จังหวะจะลุยขึ้นมาทางขวา โอ้ดูครับนำอยู่4-1ครับ เพื่อนบอยเล่นไปเล่นมาในตอนนี้เสมอที่4-4ครับโอ้โหเกมพลิกไปพลิกมาจริงๆครับ โอ้เพื่อนบอยถ้าวันนี้ไม่ได้แต้มออกไปจากสนามเลยเนี่ย ถือว่าโอ้โห เสียหายเลยครับนำไปก่อนถึง 4-1 ครับ โบ๊ทจังหวะนี้ตัดเข้าในทางซ้ายแล้วยัดมาเอ้าโอ้โหดูผู้สาวตูยังซุปเปอร์เซฟครับ เราเล่นเร็วขึ้นมาทางซ้ายโอ้ดูว่าตอนนี้เปิดหน้าแรกเลยครับ Big Battle ขึ้นมาทางซ้ายต้อม หักเข้าใน ยัดจ่ายมาบอยจังหวะนี้แต่งเข้าขวาแล้วโอ้โหดูครับ แล้วไปใช้มือดันลูกนี้เสียฟาวล์ครับเป็นฟรีคิกครับ เปิดลึกมาทางซ้ายตอนนี้เพื่อนบอยบวบบังแล้วไปสุดเส้นให้มาตรงกลางโบ๊ท ยิงแล้วไม่ตรงกรอบครับแม่จังหวะนี้ อยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายครับ ทดเวลาบาดเจ็บแค่1 นาทีเท่านั้นครับแม่ บอยโหม่งตั้งแล้วตามไม่ได้ต่อไม่ออกด้วยครับจังหวะนี้ขึ้นมาตัดเข้าใน แล้วเสียฟาวล์ครับ
เป่าแล้วน้องเป่าแล้วไม่เอาไม่เอา
ฟรีคิกกลางสนามจังหวะนี้บอยเปิดโอ้โหลึกไปหรือเปล่าครับจังหวะสุดท้าย ผู้กรรมการยังให้เป็นเตะมุมครับไปโดน Big Battle ออกหลังครับจังหวะสุดท้าย เตะมุมจังหวะนี้ต้องเน้นแล้วครับเพื่อนบอยให้สั้นมาโบ๊ทยัดมาเอาเสาแรกเอาลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหนี่ยังไม่สะกิดโดนขาเบลกับผู้เสาตัวนิดนึงครับ โอ้ลูกนี้ต้องบอกว่า มีโชคด้วยนิดนึงครับบอลมาเข้าทางพอดีเลยครับ แปเข้าไปง่ายๆโอ้ตอนนี้เป็น5-4ครับ บอยยิงไกลก็ไม่ตรงกรอบโอ้โหนี่ครับโอกาสนี่มาแล้วครับ เพื่อนบอยที่จะเก็บ3คะแนนครับคราวนี้จะไปปล่อยให้ถูกตีเสมอแบบว่า ก่อนหน้านี้ไม่ได้แล้ว โอ้โหช่วงท้ายเกมแล้วครับทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีครับ เป็นเพื่อนบอยครับพลิกกลับขึ้นมานำเป็น5-4ครับ เตี้ยทิ้งบอลยาวขึ้นมาหม่งได้ครับแถว2เอาเก็บได้ด้วยทางขวา โอ้โหจังหวะนี้เสียสมาธิไปเองครับ เตี้ยทิ้งยาวขึ้นมาลูกนี้บอลตกแล้วก็แต่จังหวะท้ายปั๊บแล้วก็ โอ้ฟาวล์ไปก่อนแล้วครับลูกนี้ไปชาร์จผู้เสาตูครับ
เป่าแล้วน้องเป่าแล้วเป่าแล้วเป่า
ไอ้จังหวะแรกอะ
ทิ้งบอลยาวขึ้นมาก็ไม่มีอะไรครับเตี้ยรับไปได้ครับ ทิ้งบอลยาวแล้วหมดเวลาการแข่งขันครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับที่กลางสนามเลยครับ ขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับทั้งเพื่อนบอยแล้วก็ Big Battle ครับจังหวะในเกมอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างครับนี่ครับ หลังจบเกมก็เดี๋ยวเข้าแถวแล้วเดินจับไม้จับมือกันครับช่วงท้ายเกมครับยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมอีกครั้งครับทั้งเพื่อนบอยแล้วก็ Big Battle ครับ วันนี้ทำให้เราเห็น ประตูรวมถึง9ลูกครับต้องขอขอบคุณครับ